สวัสดีครับผมฟิล์มจาก NongFILM 2909 ภายในวันนี้นั้นผมนั้นจะกลับมาทำคลิปอีกแล้ว แต่คลิปของผมนั้นอาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ Minecraft เหมือนเดิม ซึ่งผมจะประกาศว่าผมนั้นจะเปลี่ยนคอนเทนต์ภายในช่องใหม่ โดยภายในช่องของเราตอนนี้นั้น ถ้าคุณดูคลิปล่าสุดของเรา ก็จะเป็นคลิป Minecraft Teaser ที่ผมอยากจะลองทำเป็นซีรีส์ แต่อันนั้นเราอาจจะพักไปก่อนเพราะว่าตอนนี้โน้ตบุ๊กของผมนั้นค่อนข้างมีปัญหา ซึ่งไม่สามารถอัดได้ และหมายความว่าคอนเทนต์ที่คุณจะดูนั้นอาจจะไม่ใช่ Minecraft ไปพักใหญ่เช่นกัน ในปีใหม่นี้นั้นผมอยากจะเสิร์ฟอะไรใหม่ๆให้คุณดู อยากจะให้คุณได้ลิ้มรสอะไรใหม่ๆ ซึ่งผมได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเจาะลึกเนื้อหา เจาะลึกส่วนต่างๆของพวกมังงะ อนิเมะ หนังซีรีส์หรือเกมต่างๆด้วยเช่นกัน โดยผมอยากจะทำคอนเทนต์นี้นั้นมาสักพักนึงแล้ว แต่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะทำดีหรือเปล่า เพราะว่าผมนั้นมีความรู้สึกว่าผมนั้นอาจจะทำไม่ดีมาก แต่ผมอยากจะลองทำอะไรใหม่ในปีใหม่ด้วยเช่นกัน โดยพวกคอนเทนต์พวกนี้นั้นผมก็จะยกตัวอย่างขึ้นเป็น thumbnail แล้วกันนะว่าผมจะทำอะไรบ้าง อย่างเช่นGoodbye Eri The Last of Us หรือไม่ว่าจะเป็นอย่าง Honkai Star Rail นั่นเอง โดย 3 คลิปนี้นั้นผมอาจจะลงเป็นเดือนเป็นสัปดาห์หรือว่าอาจจะเป็นประมาณนี้ โดยถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะลองดูคุณก็สามารถตามช่องผมต่อได้อ๋อแล้วผมก็แอบกระซิบนิดนึงนะว่าตอนนี้นะครับช่องของผมนั้น ได้ทำการเปิดช่องใหม่อีกช่องนึงอย่างเช่นช่อง Chim Studio ซึ่งเป็นช่องกับเรื่องของงานพากย์เกี่ยวกับเกม Reverse 1999 ซึ่งนอกจากจะเป็นงานพากย์แล้วน่าจะมีเรื่องของเนื้อหาประวัติตัวละคร หรือว่าไออนาคตในอนาคตอาจจะเป็นไกด์ตัวละคร ซึ่งภายในช่องของ NongFILM นั้นอาจจะมีการลงคอนเทนต์ Reverse ได้เช่นกัน แต่อาจจะเป็นในเรื่องของเนื้อหามากกว่า อ๋อใช่ครับ Chim Studio ตอนนี้นะครับเราลงถึง chapter ที่ 3 แล้วหากคุณสนใจ อยากลองไปติดตามดูก็สามารถไปติดตามได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของปีใหม่นี้นะครับ จริงๆ คลิปนี้ผมอาจจะลงในช่วงวันที่ 1 มกราแต่มันดูผิดพลาดไปหน่อยอาจจะไม่ได้ลงในช่วง 1 มกราก็ได้ แต่ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ